นี่คือสุดยอดการแข่งขันท้าเย็นจัดเต็มกับ Star-Aire
วันนี้เรามาดูกันว่าทั้ง 5 ท่านต้องมาเจอกับอะไร
น้ำแข็งขั้วโลกอาร์กติก
ไปดูกติกากันครับ
กติกาคือผู้เข้าแข่งขันต้องนอนบนก้อนน้ำแข็งและไถไปใครเข้าเส้นชัยก่อนคือผู้ชนะ
พร้อมกันหรือยังครับผมถ้าพร้อมกันแล้ว ถอด ขอเสียงทีหนึ่งพร้อมไหมพร้อมแล้วเตรียมตัว ไป
และตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด5ลูกก็ออกตัวกันไปแล้วครับโอ้โหเอาละครับและนี่คือสุดยอดของการท้าเย็นนะครับกับ Star-Aire ครับแม่เข็นกันไปเรื่อยครับไถไปครับเอาเย็นแล้วสิโอ้ยหัวนมตั้งหมดแล้วเนี่ยแม่ตอนนี้มีการเกรงถึงบั้นท้ายเลยทีเดียวแต่ก็ยังไปกันต่อนะครับเอานี่เกิดอะไรขึ้นครับโอ้ยมีการมงบอกเกลือครับโอ้โหแล้วนี่แกจะไปต่อไหวไหมเนี่ยเอาละครับและตอนนี้นะครับโอ้โหลูกที่4กับลูกที่5นะครับกำลังบดบี้กันอยู่แม่เริ่มสั่นยิ่งปั่นยิ่งปั่นยิ่งสั่นแม่ปั่นปั่นมันมาเซ็งๆ เอาละครับเอายังไงเนี่ยปะท้อไปดึงน้ำแข็งหลบได้ไงนั่นเคลียร์ครับเคประกันโอ้เอาละครับและนี่คือตัวเต็งนะครับและตอนนี้นะครับเขาเข้าไปเรื่อยๆมาอย่าดึงครับอย่าดึง มีการดึงเกง โอ้ยภูทุเรียนโอ้โหเขายังไม่หยุด และตอนนี้อีกนิดเดียว
กำลังจะถึงเส้นชัยและเขาก็ชนะไปแล้วครับ
เราได้ผู้ชนะมาแล้วครับผมคุณรู้ไหมครับคุณคือผู้ชนะในการแข่งขันท้าเย็นจัดเต็มกับ Star-Aire ผมอยากทราบว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างคุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ อ๋อขอเสียงปรบมือสิครับผม
ทีนี้รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าความเย็นแบบจัดเต็มกับ Star-Aire เป็นยังไง
และพิเศษ Star-Aire ฉลองครบรอบ 30 ปี ได้หนาวกันแน่กับส่วนลด 30% พร้อมติดตั้งและรับประกันอะไหล่เครื่อง 3 ปี 30 วัน 30 เครื่อง ติดตามรายละเอียดได้ที่
อย่าลืมนะครับนึกถึงความเย็นต้อง Star-Aire จะเต็มความเย็นให้คุณมากกว่า 30 ปี